ครับ ทำสำเร็จแล้วครับบุญหลาย วิ่งเวทีไปหกเดือน ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับบุญหลายดึงสามารถดึงนกลง เป็นนกปลาลอยครับสามกุกเอ่อสองกุกไหลสาม สำหรับบุญหลาย มึงเฉลย นกเสียงกลางไปหาใหญ่แล้วครับเฉลยตัวนี้ ต่อดินอยู่หลังบ้านพี่น้องเจ้าบุญหลายเสียดายว่าได้ตั้งกล้อง เฝ้านกปลามาเสร็จแล้ว จักสิเป็นจังไดครับ นกปลามาเถียงอยู่ต้นขาม ต้องรอลุ้นเบิ่งล่ะครับ บ่ได้ตั้งกล้องแล้วค่อยเบิ่ง สิลงบ่ อยู่ไกลโพดแนมบ่เห็น นกเถียงอยู่เทิงหัวพี่น้องอยู่เทิงต้นประกอบ บ่ยอมลง เดี๋ยวถาลุ่นถาเบิ่งครับ กำลังเถียง นกเถียงอยู่อีกตัวหนึ่งอยู่ต้นขามทั้งตะเวนออก บุญหลายก็เศร้าแล้วบัดนี้ บุญหลายกำลังดึงแล้วครับสิดึงสำเร็จบ่ อ๋อ ปวดเสียงนกปลาตีตะไลแล้วครับ มาอีกแล้วตัวหนึ่งครับเป็นสองตัว มึงตัวใดสิลงครับ นกปลาคู่ใส่กัน นกปลายุง สิลงบ่ สิลงให้บ่ รอลุ้นรอชมครับ ลงแล้วพี่น้องแต่ลงไปทางข้างข้างหน้าพุ่นขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว รุ่นครับรุ่น รุ่นครับ รุ่นครับกำลังกู้ใส่นกต่ออยู่ โอ้ยเสียดายบ่ได้ตั้งกล้อง คลื่นก็เป็นคลื่นชุดเก่าๆตั้งแต่ เฮ็ดใหม่ๆพู้นครับบ่แม่นชุดหลังๆนี่ แต่ก็ติดอีก กำลังคู่ใส่กันพี่น้องเลยเสียดายบ่ได้ตั้งกล้องครับ รุ่นเอาล่ะจะเป็นจั่งใด เฝ้าน้ำนกป่า นกป่ามาเวียนเลยบ่ได้ตั้งกล้อง บ่เห็นบัง หญ้าบังพี่น้อง บ่ตีกันแล้ว มาสิหมานบ่มื้อนี้บุญหลายหลังจากหกเดือนบ่ได้ออกต่อครับ คลื่นก็คลื่นเก่าสิเฮ็ดงานบ่น้อคลื่น เอารอลุ้นเบิ่งครับ เสียดายแต่บ่ได้ตั้งกล้อง บ่ตีกันมีแต่คู่ซื่อ บุญหลายก็เหียกเหียกอีกตัวหนึ่งอยู่เทิงมีสองตัวพี่น้อง ติดแล้วบ่ยึกยึกยักยักอยู่นั่น บ่แม่นติดแล้วบ่นะ ย่างยึกยึกยักยักอยู่ รอจักหน่อยล่ะครับ ขึ้นก็ขึ้นชุดเก่าๆตั้งแต่ผมหัดเฮ็ดใหม่ๆ ติดแล้วบ่พี่น้องเยอะๆยักยักอยู่ ส่งก็สิติดแล้วล่ะ ติดแล้วล่ะผมว่าครับพี่น้องดิ้นยิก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 อยู่ บุญหลายดึงดึง ดึงเอาตัวบางเทิงอีกครับ บุญหลายนี่เป็นนกหมันครับพี่น้อง บ่ค่อยเห็นหรอกครับแต่ว่าคันนกป่ามา ดึงลง ติดแล้วล่ะพี่น้องยัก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 อยู่นั่นพุ่น มันแนมบ่ชัด เงาะก็คือบ่บินล่ะติดแล้วก็ได้ อีกตัวหนึ่งเหียกเรื่องเทิงพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่ชัดเลยพี่น้อง จักติดบ่ติดหญ้าก็บังแม่บ่เห็น ก็บ่บิน มันสิรอแพ็คคู่บ่ หญ้าบัง นี่จิกหลุดออกก่อนเนอะ ยานมันจิกหลุดก่อนเด้พี่น้อง เบิ่งบ่ชัด มันเห็นชัดแล่นออกไปแล้วนี่ เฮ็ดหยังอยู่หนอยึกยึกยักยัก มันก็บ่บิน เอาตัดสินใจไปเบิ่งพี่น้องได้ก็ได้บ่ได้ก็อย่ามัน ผมว่าติดแล้วล่ะ ถือว่าฝึก ติดแล้วพี่น้องติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ติดแล้ว บ่ยอมบินเลย ติดใส่ล่ะ โอ้เต็มคอพี่น้อง เต็มข้อครับผม เต็มคอครับ เต็มคอขึ้นตั้งแต่สมัยหัดเฮ็ดใหม่ๆพูนครับ ยังหมานคือเก่า เสียงกลางไปหาใหญ่ครับ ตัวนี้ผมก็ตามมาโดนแล้ว ของก็ได้ ตัวบ่ลงจากเถื่อตัวนี้ ตัวเสียงหน่อยอยู่เทิงบ่ลง ครับผมหมานครับบุญหลายมื้อนี้ครับเสียดายบ่ได้ตั้งกล้องครับ เฝ้า เฮ็ดกล้องผ้าอยู่ได้ยินเสียงนก ยินเสียงนกมาเหี่ยงด้วยไก่ก็เลยเฝ้ามาต่อ เก่งมากลูกบุญหลาย ครับ ทำสำเร็จแล้วครับบุญหลาย มีไว้ที่ไปหกเดือน ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับบุญหลายดึงสามารถดึงนกลง เป็นนกปลาลอยครับสามกุกเอ่อสองกุกไหลสาม สำหรับบุญหลาย มึงเฉลย นกเสียงกลางไปหาใหญ่แล้วครับเฉลยตัวนี้ เอ้าเอ้า อืมอืม อืม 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 เอ้า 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 ว่าท่านเก่งบันไดหรอครับสำหรับการต่อดินบุญหลายมันเป็นนกพะเนียด ครับหมานครับเต็มข้อครับ อืม นกแก่เติบแล้วทายขน ครับเก็บนกกันครับพี่น้องครับ มื่อนี้ก็ถือว่าบุญหลายทำสำเร็จ หรือไว้ที่หกเดือนเสียดายแต่บ่ได้ถ่ายกล้องเอาช็อตเด็ดๆพี่น้องเลย ตีกันอยู่ข้าวหนึ่ง ครับเก็บนกกันครับผม